ชัยภูมิค่ะนั่งรถทัวร์อยู่ดีๆ
อืม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเป็นเหมือนกับลูกศิษย์ของปู่ด้วงญาติดีคนที่พื้นที่ชัยภูมิเขาเคารพนับถือ
อืม อืม
เขาก็ระมัดระวังเขายันบ่ปลอดภัย
แล้วลุกขึ้นมานะ พูดแบบนี้เลย กูจะกวาดไปให้หมดเลย
เอาเด้อใจเย็นเด้อ
ทั้งคันเนี่ยสะดุ้งสิเพราะรถสายเนี้ยจะไปชัยภูมิ
อืม อ้าว
เดี๋ยวไปดูค่ะ
เย็น
ภาษาขอร้องดีๆซื่อๆ
ลูกหลานเขาก็ระมัดระวังเขายันบ่ปลอดภัย กดเอาเด้อใจเย็นเด้อ
กูถามว่าหอดไซหอดไซหอดไซ
เกือบแล้วเกือบแล้วครับ เกือบแล้วเขาหน่อยใจเย็นใจเย็น เห็นบ่ไหน เห็นบ่น่ะลูกหลานเพิ่นจำได้อีดี <laughs> เพิ่นจอดแล้วบัดนี้โอ้ยฮอดแล้ว
โอ้ยสิเห็นลูกกูล่องสามแท่งนี่บ่
เอาละบัดนี้สิได้เชิญในบัดนี้มนต์ในบัดนี้เดี๋ยวให้เพิ่นเปิดประตูก่อนมาเดี๋ยวเปิดประตูแล้วค่อยๆลงมาเด้มีกระเป๋าหยังบ่
บ่มีแต่ว่าหวังนี่กูจำได้ว่ามันบ่มีชีวิตนี่ไปพูนศาลเจ้าปูดวงยาดีทั้งหนาต่อไป
แน่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นสิมีคนมาเชิญดอก
บ่ มึงขี่ไปมึงขี่ไปดีๆบ่
มา บัดนี้มนต์ เอาไป
มึงบ่ไปกับบ่ไปมึงบ่ไปกูกับบ่ไปแล้วแต่ไม่คุยมึงบ่ไปกูกับบ่ไปไปน้ำกัน
เดี๋ยว เอาครับบ่เป็นหยังนี่ลูกหลานมาขึ้นมาแล้วลูกหลานมาขึ้นมาเชิญแล้วมา
นี่
เพิ่นเชิญเพิ่นลงไปครับ
ตำรวจ โอ้ใส่เสียนอกเชียงแบบบ่ตำรวจจังสี่ก็มีวะ
บ่แมนเพิ่นเป็นลูกหลานเพิ่นไว้ตำรวจเพิ่นลูกหลาน ลงทางก่อนเนาะ
ไหนบัตรประชาชนอยู่ไส บัตรประชาชนอยู่ไสเป็นตำรวจแท้บัตรประชาชนอยู่ไส บัตรข้าราชการอยู่ไส สูอย่ามาเล่นกับกู อ้าวเอาแล้วสูอย่ามาเล่นกับกู
เอาเชิญเพิ่นลงให้ดีครับบ่เป็นหยังเอาบ่เป็นหยัง
บ่มึงชี้ไป ไปส่งกูให้ปูดวงยาดีๆไป
เดี๋ยวเพิ่นสิเชิญลงนี่แหละเนาะ เอาไปน้ำเบิดก็บ่ได้แล้ว
แม่กูอยากไปเบิดรถเลยค่ะสูว่าเปิดปูดวงยาดีให้กู
เอาสัน ลงไปทุกคนแต่ว่าลงก่อนเอาพาเพิ่นพาลูกหลานลง พาลูก
ว่าตำรวจ
ลากไปเลยครับ
ถ้าผมมีความตั้งใจ
น้องเอาไปเลยไม่มีปัญหา
ป้าสู ป้าประกาศ
ระวังหัวน้อง
มาดีๆโอ้ย
เอาของเขามาด้วย
แล้วของอย่างอื่นของเขามีไหม
โอเค ไม่มีโอเคน้องขอบคุณมาก
ของเขาไม่มีใช่ไหมครับ
โอเคขอบใจมากนะครับเดี๋ยว อีเมลก็ได้
ต้องขอบคุณพลเมืองดีรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะอีก2นายที่มาเชิญตัวผู้หญิงคนนี้ลงไปลองนึกสภาพคุณผู้ชมมันเป็นรถทัวร์ที่กำลังจะเดินทางไปพื้นที่ชัยภูมิอยู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมาแต่แต่งตัวสะอาดสะอ้านนะเอะอะอาละวาดโวยวายแววตาดุดันพูดจาวกวนพูดว่า กูเป็นปู่ด้วงย่าดีมีวิชาอาคมกูจะเอาพวกมึงไปทั้งคัน
ลงข้างก่อนเนาะ
ใครมันจะไม่ขนลุก
ครับ
ใครมันจะไม่กลัวก็ต้องจอดค่ะพลเมืองดีคุณทศตาลชัยแกสติดีมากนะแกบอกว่าผมใช้หลักการที่เคยดูใน YouTube กับดูจากข่าว
อืม
เราต้องมีสติประเมินบุคลิกท่าทางของคนที่อาละวาดแล้วดูลักษณะว่าเราจะคุยกับเขาได้ไหมเขามีพิษมีภัยหรือเปล่าหลังจากนั้นผมใช้วิธีการเจรจาจนเขาสงบลงฟังเสียงคุณทศตาลชัยค่ะ
สถานการณ์มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นเนื่องจากว่า น้อง ก็เริ่มที่จะทำร้ายร่างกายทำร้ายผู้โดยสาร ด้วยความหวังดีของผู้โดยสารบางรายก็ยื่นน้ำให้แต่เขาจะไม่เข้าใจในบริบทนั้นผมก็ตัดสินใจต้องไปคุย ผมก็ใช้หลักการที่เคยดูใน YouTube มั่งดูจากข้อมูลที่เคยดูข่าวบ้างเป็นน้องผู้หญิงที่สะอาดสะอ้านแต่งตัวดี นะครับผิวพรรณดีเพราะฉะนั้นก็เลยประเมินว่าไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรมากมายเข้าไปพูดคุยด้วยการคุยแบบธรรมดาแบบซอฟๆกูจะเอาไป ด้วยทุกคนในรถคันนี้ กูเป็น คนของ ปู่ด้วงย่าดี ผมก็ว่าผมเป็นลูกศิษย์ของท่านนะก็รบกวนขอให้ท่านนี่นิมนต์เชิญท่านไปนั่งในที่เดิมก่อนเขาก็จะไปได้สักระยะหนึ่งจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นโวยวายเหมือนเดิมกลับมาใหม่แล้วผมก็ลงไปข้างล่างไปเปิด ประตูด้านหน้าของโชเฟอร์บอกว่า เดี๋ยวพอถึงป้อมยามตำรวจ ที่อยู่สภ.หนองบัวโคกเนี่ยค่อยๆชะลอแล้วก็จอดนะผมจะประสานตำรวจเพื่อขอให้ตำรวจมาเชิญตัวน้องลงไปสงบสติอารมณ์ กระซิบกระซาบกันก็มองว่า เหมือนกับ มี
ซึ่งเอาล่ะมันอาจจะเรียบร้อยหญิงสาวอาละวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ควบคุมตัวได้แต่สิ่งที่มันบังเอิญคุณผู้ชม รับกันแบบไทย เดือนนี้เดือน3เดือน3มันจะมีงานสำคัญของคนที่ศรัทธาปู่ด้วงย่าดีที่แก้งคอชัยภูมิ
อืม อ๋อ
พอดีเลย
ครับ
แล้วส่วนใหญ่คนที่ไปชัยภูมิไปช่วงเนี้ยก็จะไปสักการะบูชาปู่ด้วงย่าดี
อืม
ที่เชื่อกันว่าท่านน่ะเป็นครูบาอาจารย์ด้านใสขาวนะ
อืม
แล้วก็มีวิชาอาคมแล้วคนไปเนี่ยปีนึงอะ เยอะแบบนี้เลย
ค่ะ ทุกท่านก็คงจะทราบจะเห็นแล้วนะคะว่าในพิธีบวงสรวงอัญเชิญปู่ด้วงย่าดีนะคะ วันนี้เราก็มีเจ้าภาพองค์จำลองปู่ด้วงย่าดีนะคะ ที่มาถวายนะคะ องค์จำลอง
นี่ งานนี้เขาบอกว่าใครที่เป็นคนชัยภูมิแล้วใครที่นับหน้าเขาเรียกว่านับถือเกี่ยวกับไสขาวปู่ด้วงเนี่ยนะคะแกเป็นเหมือนกับชาวขุขันธ์ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นคหบดีเป็นพลานที่มีไสขาวแบบ เขาเรียกศาสตร์ดีอะหลังจากนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเจ้าพ่อพญาแลเจ้าเมืองคนแรกของชัยภูมินะ
อืม
แล้วเจ้าพ่อพญาแลเนี่ยผ่านศึกมาได้ก็เพราะวิชาอาคมคงกระพันของท่าน
อ๋อ อ๋อของปู่ด้วงกับย่าดี
ใช่แต่ว่าย่าดีเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นลูกศิษย์หลังจากปู่ด้วงเสียชีวิตไปประมาณสัก20ปี
ครับ
บนบานศาลกล่าวว่าถ้าตัวเองหายแล้วครอบครัวตัวเองดีก็จะเหมือนบำเพ็ญกุศลให้ชั่วชีวิต หลังจากนั้นน่ะก็หายจริงๆ
อืม
ก็เลยมีการสร้างตั้งศาลคู่เขาบอกว่าเดือนนี้คนไปกันเยอะ โอ้ก็สอดรับพอดีเลย
อืม อ๋ออ้าวไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
แต่คิดว่าผู้หญิงคนเมื่อสักครู่น่าจะป่วยแหละ
อืม